Welcome ครับทุกคนอยู่กับหนังน่าปั่นที่ช่องปั่นว่างั้น วันนี้เราจะมาคุยหนังหลังดูกับเรื่องนี้ครับ คุณชายน์ The Cliche
Shine. Shine.
คุณชาย
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิต
ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ผมนั้นต้องนะครับใช้คำว่าต้องเข้าไปดูให้ได้เพราะว่านี่คือการรวมตัวกันแบบครบเครื่องที่สุดของ 4EVE ครับและคนที่เป็น 4i ตัวจริงอย่างผมเข้าไปดูเรื่องนี้แล้วครับและวันนี้เราจะมาคุยหนังหลังดูกับเรื่องนี้กันนะครับ คุณชายน์ The Cliche เป็นเรื่องราวของชูดที่รับบทโดยจ๋าย TaitosmitH ชายหนุ่มที่มีความคิดแบบโรคจริงจังคนหนึ่งเขามองว่าละครน้ำเน่าเนี่ยมันไร้สาระไร้เหตุผลแล้วก็เต็มไปด้วยความเวอร์ที่เกินจริงแต่โชคชะตาครับกลับเล่นตลกกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยต้องมารับงานกำกับละครน้ำเน่าทั้งๆที่ตัวเองในเกลียดมันแบบเข้าไส้และความป่วนก็ตามมาทันทีเพราะว่าชูดเนี่ยต้องเผชิญกับดราม่าในกองถ่ายที่แทบจะหลุดออกมาจากละครที่เขากำลังกำกับอยู่เลยแต่เขาไม่ได้เจอกับปัญหาแค่นั้นครับเพราะว่าในชีวิตจริงของเขาเองก็เริ่มเกิดดราม่าขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องราวของความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างน้ำที่รับบทโดยน้องมาย 4EVE ที่เป็นคนรักละครน้ำเน่าอย่างสุดหัวใจแล้วก็การต่อสู้กับหัวหน้าอย่างเฮียวิทิตที่รับบทโดยคุณดูสัญญาผู้ที่รักและเชื่อมั่นในพลังของละครน้ำเน่ามากกว่าชูดจะเข้าใจได้เรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องเล่าความขัดแย้งระหว่างชูดกับโลกละครนะครับแต่มันยังแฝงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการยอมรับในสิ่งที่แตกต่างจากตัวเราทั้งในแง่คิดมุมมองแล้วก็การทำงานร่วมกันในโลกที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมมันได้ทุกอย่างแล้วก็ในขณะที่ชูดเนี่ยกำลังเริ่มปรับตัวแล้วก็พยายามทำละครให้สำเร็จเขาก็ได้ค้นพบว่าชีวิตจริงของเขาเองก็ไม่ได้ต่างจากละครน้ำเน่าสักเท่าไหร่และบางสิ่งที่เขากำลังมองข้ามไปอาจมีคุณค่าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มต้นกันที่เรื่องของการแสดงก่อนนะครับพูดถึงตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยผมชอบการแสดงของคุณจ๋าย TaitosmitH มากๆเพราะว่าในบทชูดเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกว่าชูดเป็นตัวละครที่คุณจ๋ายถ่ายทอดออกมาในมุมที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันก็คือการนำตัวละครที่ค่อนข้างสุดโต่งเนี่ยนะครับมาทำให้เรามีความหลงรักในความน่ารักของตัวละครตัวนี้นะครับมีมิติในตัวละครที่เราสามารถค้นหามันได้ในหลายๆแง่มุมมากๆนะครับถึงจะเป็นผู้ชายปักจัดดูไม่แคร์ใครแต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันมีมิติที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะเอาใจช่วยผู้ชายคนนี้มันก็จะมีช่วงแรกๆที่อาจจะรู้สึกว่ามันยังมีความประดัดประเดออยู่อาจจะเป็นด้วยความที่เราเองยังไม่รู้จักตัวละครยัง Background ทั้งหมดของตัวละครยังไม่ได้ดีมาก หมายถึงว่าเรายังรู้จักมันไม่ได้ดีมากเนี่ย ก็เลยอาจจะมีความประดัดประเดออยู่บ้าง แต่พอดูไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วก็มันเริ่มพาเราเหมือนค่อยๆ ดึงเราเข้าสู่ประตูละครใบนี้ ซึ่งคุณจ่ายก็ถ่ายทอดตัวละครที่เป็นชูดออกมาได้ครบเครื่องมากๆ เช่นเดียวกับน้องไมค์เนาะทำได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครที่เรารู้สึกว่าตัวละครที่คอยสนับสนุนตัวเอก แล้วก็ให้ชูดดำเนินเรื่องไป แต่ว่าเรายังมีเห็นความอบอุ่น การมีเสน่ห์ของน้องไม้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เช่นกันครับ มันจะมีช่วงแรกที่เรารู้สึกว่าเรา ถูกยัดบทพูดใส่ปากน้องไม้แล้วก็มาใส่หูเราอะไรเงี้ย มันอาจจะด้วยความที่คิดว่ามันคงเป็นคิวแรกๆ ที่มันยังมีความประดัดประเดออยู่ แต่พอหลังจากจบองค์แรกมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือทุกคนใส่ความเป็นอารมณ์ต่างๆ ได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากที่สุด แล้วก็ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีของเขาเลยก็คือพี่ดูสัญญานะครับที่รับบทเป็นเฮียวิทิตเนี่ยคือเขาเป็นเจ้าของบริษัทครับที่ผลิตน้ำเน่า แล้วก็เป็นตัวละครที่มันดูจะขัดแย้งกับชูดมากๆ แต่ว่ามันมีการตั้งคำถามสำหรับคนที่ไม่เคยดูละครเวทีเรื่องคุณชายมาก่อนเนี่ยอาจจะแบบแอบสงสัยว่าเอ๊ะมันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ละครไม่ได้เฉลยตอนสุดท้ายโป้งออกมาครับ แต่ว่ามันมีความบางอย่างที่ทำให้เราคิดในใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะใช่นะ ทั้งหมดนี้มันเป็นการถ่ายทอดออกมาโดยคุณดูสัญญา คือมันถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นในการแสดงออกมาทางสีหน้าหน้าตา หรือว่าความเป็นห่วงเป็นใยแววตาที่มองอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราผ่านจุดมาเรื่อยๆ แล้วมันมีไคลแม็กซ์ของเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเริ่มอ๋อเอ้ยหรือตรงนี้นะ หรือตรงนั้นนะที่มันจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณนี้ ผมว่าปีนี้นะเป็นปีของพี่ดูนะ คือถ้ามันมีรางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งอะที่แกควรจะได้ ผมคิดว่ามันต้องมีรางวัลให้แกสำหรับปีนี้นะครับ มันมีหลายเรื่องมากๆ ในเรื่องของการแสดงเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เห็นมาสักระยะหนึ่งมาเพิ่งมาเห็นช่วงหลังๆเนี่ยแต่แกคือนักแสดงที่เคยแสดงมาก่อนแล้วทำได้ดี แล้ววันนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะอย่างพี่ตั๊กพี่ตงเหน่ง หรือว่าน้องๆ4EVE เองก็ตาม จุดหนึ่งนี่คือเสน่ห์ของการหยิบละครเวทีขึ้นมาทำเนาะมันคือการที่ตัวนักแสดงสมทบทั้งหมดครับเขามีจุดชายจุดเชื่อมโยง หรือว่ามีเสน่ห์ในตัวเอง แล้วก็ทุกคนก็อาจจะออกเยอะบ้างน้อยบ้าง แต่ว่าทุกคนทำมันได้กลมกล่อมมากๆ มันก็แน่นอนครับ มันจะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเขาห่างหายจากการแสดงบนหน้าจอกับเราไปนานอย่างพี่ตั๊กบริบูรณ์อย่างเงี้ยก็มันมีความประดัดประเดอแต่ว่าทั้งหมดการแสดงทั้งองค์รวมทั้งหมดเนี่ยต้องยึดอยู่บนบอกว่านี่คือละครเวทีที่เอามาแสดงหรือว่ามันมีความใหญ่ที่เราควรจะรู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าดูอยู่แล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ประดัดประเดอนะครับแต่คนหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงมากๆในเรื่องของการแสดงก็คือน้องแฮนนา4EVE คือเธอเป็นนักแสดงที่มันจะมีก่อนหน้านี้ที่เคยแสดงละครกับช่อง Workpoint มาระยะหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าละครเรื่องนั้นมัน เป็นละครที่มาทำกับไทยเรื่องแรกๆอะเนาะแต่ว่ามันยังมีความแบบติดบางอย่างที่ผมก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความเหมือนตื่นเต้นหรือว่ายังไม่ชินกับการแสดงของน้องหรือว่าเราเห็นน้องจนชินตากับบริบทอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยผมก็พยายามตั้งคำถามกับการแสดงในเรื่องนั้นอยู่เยอะมากๆนะครับแต่พอมาเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือผลงาน ที่น้องทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะการรับบทในหมวดของละครเวทละครน้ำเน่าหรือว่าในรับบทในเบื้องหลังตอนที่เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยคือผมว่าเขาทำให้เราแบบหลุดภาพความเป็นแฮนนา 4EVE แล้วมาอยู่ในบทนี้ได้จึงแบบอยากชื่นชมน้องแฮนนาเป็นพิเศษสำหรับเรื่องนี้นะครับ โอเคมาถึงในด้านส่วนประกอบต่างๆนะครับ production เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณชาย The Cliche เนี่ยนะทำได้ดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับไม่ว่าจะการเซตฉากกองถ่ายนะที่เรารู้สึกว่ามันสมจริงมากๆแล้วก็เห็นบรรยากาศบริบทที่มันไม่ได้ถูกปรุงแต่งให้มันดูแบบเฮ้ยกองละครแม่งต้องหรูหราเว้ยมันต้องอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เรื่องจริงอ่ะ มันมีความแบบนู่นนี่นั่นอยู่หรือการใส่องค์ประกอบพวกแบบฉากที่มันมีความ musical หรือว่าฉากที่มันมีความเป็นละครเวทีอยู่อย่างฉากโถงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันยังทำออกมาได้ดีแล้วก็การตัดต่อเนี่ยทำให้หนังอ่ะมันมีจังหวะที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกมากๆนะครับจังหวะการตัดต่อการสวิตช์ระหว่างเรื่องจริงกับละครอะไรอย่างเงี้ยมันดูมี transition ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พอจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันจะเวอร์เกินไปเขาก็ใช้วิธีการตัดต่อที่ทำให้มันแบบ down เราลงมาไม่ให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เป็นความรู้สึกที่ชอบมากๆในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนั่นก็คือการใส่น้องๆ 4EVE ในการแสดงเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะผมนึกคำนี้ไม่ออกนะครับเป็นเหมือนตัวประกอบของละครเวทีครับที่ออกมาเต้นอะไรเงี้ยมันคือฉากที่เป็น The Musical เป็น musical ครับน้องๆออกมาแสดงร่วมกับการแสดงแล้วก็ใส่เพลงเข้าไปอะรู้สึกว่ามันทำให้ภาพยนตร์มันสดใสขึ้นมันมีเสน่ห์ขึ้นมันมีมิติมากขึ้นกว่าที่เราเคยดูแล้วก็มัน fan service อะครับคนบางคนที่เป็นแฟน 4EVE แล้วก็อาจจะไม่ใช่แฟนภาพยนตร์ไทยหรือว่าอาจจะไม่ใช่แฟนภาพยนตร์ไทยการที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับเขาก็ค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้เจอน้อง 4EVE ที่มากมายเยอะมากๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวละครหลักๆหรือ main ของเรื่องมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับการใส่น้องเข้ามาเป็นชองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้แฟนคลับบางคนหงุดหงิดได้แต่พอเราใส่ความสดใสของน้องเข้าไปประกอบเพลงอ่ะผมรู้สึกว่านั่นมันคือ fan service ที่เขาไม่ลืมแฟนคลับที่เป็นแฟน 4EVE ที่อาจจะไม่ใช่แฟนหนังเนี้ยครับที่เข้าไปดูเนาะอันนี้ผมรู้สึกว่าเขาเก็บรายละเอียดเรื่องนี้ได้ดีมากๆก็คือการแฟนคลับของน้องๆได้แบบเข้าไปดูนะครับ สรุปแล้วนะครับคุณชายน์ The Cliche เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความครบเครื่องที่ส่งท้ายหนังไทยปีนี้ได้ดีมากๆนะความตลกอาจจะไม่ได้ตลกถึงขั้นแบบโอ้โหขำกันกระจายแต่ว่ามันมีมุกบางมุกที่เฮ้ยเราได้หลุดขำออกมาหรือว่ามุกที่ปล่อยทั้งเรื่องครับอย่างน้อยเราก็ได้ยิ้มแล้วที่ชอบมากๆคือมันไม่ได้แค่สนุกตลกสนุกตลกเฮฮาดราม่าหรือว่าเล่นใหญ่แต่ว่ามันมีมุมที่เฮ้ยมันทำให้เราน้ำตารื้นได้แล้วก็ที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้สะท้อนให้ผมเห็นว่าการดูถูกหรือว่าการด้อยค่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันมีคุณค่ากับคนบางคนเรื่องที่เราไม่ชอบมันอาจจะมีบางคนที่ชอบเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ถูกจริตเรานักมันอาจจะรอเลี้ยงหัวใจใครบางคนนะเพราะฉะนั้นหนังคุณชายน์ทำให้เราเห็นจุดนี้ครับว่าความคิดเห็นความชอบหรือความต้องการของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไป judge ว่าสิ่งไหนเนี่ยดีหรือสิ่งไหนไม่ดีนะครับเพียงแค่เปิดโอกาสแล้วก็มองสิ่งดีๆครับผมเชื่อว่าละครไทยเองก็อยากจะพัฒนาภาพยนตร์เองก็อยากจะพัฒนาครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าในจังหวะที่กำลังจะพัฒนาครับคนที่เป็นผู้ชมผู้ดูทุกๆคนเนี่ยพร้อมไหมที่จะตอบรับหรือโอบอุ้มมันอาจจะไม่ได้ดี 100% หรอกครับแต่ว่าถ้ามีแฟนมีคนที่หลงรักภาพยนตร์คอยโอบอุ้มแล้วก็ทำให้เรื่องบางเรื่องมันดีขึ้นติในเรื่องที่เป็นการติเพื่อก่อครับเช่นตรงนี้ควรจะปรับอย่างนั้นควรนั้นควรจะปรับอย่างนี้ผมเชื่อว่าภาพยนตร์ไทยเราจะโตได้ดีกว่านี้แล้วก็หนังเรื่องนั้นคุณชายน์ The Cliche ก็บอกเราไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปิดท้ายปีสำหรับภาพยนตร์ไทยได้ดีมากๆก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ฝากเข้าไปดูกันเนาะแล้วก็หลังจากดูแล้วเนี่ยคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับย้อนกลับมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากนะครับถือว่าเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารร่วมกันด้วยการกด Subscribe ช่องนี้ไว้แล้วก็กดถูกใจให้กับคลิปนี้ครับเจอกันเรื่องหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้ลาไปก่อน See you again your next clip. Bye ครับ